ประตูชัยนครเวียงจันทน์ครับ สภาพการจราจรในนครเวียงจันทน์ครับ
ที่ดินนั้นน้องเช่าเขาสามให้เขาเช่าห้องเราต่อนะ
อ่าเซาจักปี
สิบปี สิบปี
อืม
แปดสิบล้านกีบ แล้วน้องมาสร้างหั้นก็หมดหลายเดะ
หลายเติบอยู่นะ
แล้วให้เขาเช่าปีหนึ่ง สิบห้าล้านกีบต่อห้อง
อืม ร้านขายยานะไฟอะนะไฟ
<laughs>
เมืองกำลัง
แล้วบัดนี้เราเพิ่นบ่ให้เขาเช่าหมดเราอั่น
เจริญเติบโตครับ มีโอกาสแวะมาเที่ยวเวียงจันทน์นะครับ สวัสดีครับ